เสร็จแล้วจ้าทุกคนลาซานญ่ามาทานด้วยกันจ้า ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวค่อยทำรอบหน้าอีกจ้า เรากำลังต้มแผ่นลาซานกันนะคะ นี่จ้ะหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะทำครั้งแรกจ้า จะลองดูนะคะ เดี๋ยวต้มให้สุกก่อนค่ะ ตอนนี้เรามะเขือเทศ กับพริกหยวกนะคะ มาผัดรวมกันค่ะ เราจะทำเป็น ไส้ข้างในนะคะ แล้วก็เอาเนื้อไก่ใส่นะคะ วันนี้ เอาเนื้อไก่ใส่ลงไปผัดค่ะ แล้วก็มาใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ทำคล้ายๆกับสปาเกตตี้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เติมสีสันด้วยผงปาปริก้านะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ให้เนื้อไก่ของเราสุกนะคะ แล้วก็ใส่ผงโอริกาโน่นะคะ เพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำ ไว้อบกันค่ะ แผ่นพาสต้าที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะออกจากกระทะนะคะ แล้วก็จะมา ใส่ชีสใส่ เนื้อไก่ที่เราทำแล้วก็ไปอบนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะ วิธีทำ เราเนยทาไว้ที่ถาดแล้วนะคะ แล้วก็เอา แป้งพาสต้านะคะ มาวางไว้ค่ะ มาวางไว้นะคะ ชั้นแรก แล้วก็เราเอานี่นะคะ ไส้ที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ ชั้นที่หนึ่ง แล้วเราจะใส่ชีสนะคะ ใส่ชีสค่ะ เราไม่ได้ซื้อชีสแบบผงมาก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่จ้ะ ใส่ชีสเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ แป้งพาสต้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่จ้ะ ก็มาใส่เนื้อ ไก่ที่เราผัดไว้เมื่อกี้อีกชั้นหนึ่งค่ะ เราก็จะทำประมาณ 3 หรือ 4 ชั้นนี่แหละค่ะ นี่เลยจ้ะ ครั้งแรกนะคะ ไม่รู้จะหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ลองทำดูค่ะ ส่วนมากจะซื้อมาทานนะคะ นี่จ้ะ แล้วก็ตามด้วย ชีสอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาชีสใส่ลงไปค่ะ อันนี้เราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จอีกหนึ่งชั้น แล้วก็ ใส่ด้วยแป้งพาสต้าอีกหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็เอาเนื้อไก่ใส่มาอีกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำไส้เหมือนสปาเกตตี้นั่นแหละค่ะ แต่เราจะใช้แป้งพาสต้าทำนะคะ อาหารนี้เขาจะเรียกว่าอะไรนะ ลาซานญ่าใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ขอใส่ชีสอีกหนึ่งชั้น ใส่ชีสอีกนะคะ นี่จ้า แล้วก็ตบท้ายด้วยแป้งพาสต้านะคะ นี่จ้า ก็ใส่ชีสไว้ข้างบนค่ะ อีกหนึ่งชั้นค่ะ ชีสนี้เป็นน้ำแข็งเนี่ย เราก็มาเตรียมอบนะคะ ใส่ชีสให้เรียบร้อยนะคะ เราก็มาเปิดเตาอบเลยนะคะ ที่200 แล้วก็ไฟบนล่างนะคะ 60 นาที เปิดไฟให้แรงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอบกันค่ะ เตาอบไฟเริ่มแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาลาซานญ่านะคะ มาอบเลยค่ะ นี่จ้ะ น่าจะอบไม่นานนะคะ เพราะว่าทุกอย่างสุกแล้ว ประมาณสัก 20 นาทีแล้วกันนะคะ ลองดูค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลาซานญ่าครั้งแรกนะจ๊ะ นี่จ้า พร้อมทานค่ะ เดี๋ยวจะตักไปทานนะคะ ร้อนมากเลยจ้ะ หอมด้วยจ้า เสร็จแล้วจ้ะทุกคน ลาซานญ่ามาทานด้วยกันจ้า ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวค่อยทำรอบหน้าอีกจ้า